สวัสดีครับพบกับผมเซลล์พลพระนครอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุพระนครสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับกับ รถตัวใหม่นะครับที่เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะกับเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับ อันนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะ สีอะไรครับ เอลบรูทบรูทบรูท ต้องกระโดดเรื่องนี้ดีนะเอลบรูทนะเอลบรูทนะครับ สีใหม่นะครับกับเครื่องยนต์ 2.2 DDI นะครับ MAXFORCE นะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นเกรด Z นะครับ ตัวสูงเกรด Z นะครับ4ประตูเกรด Z นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ ตอนนี้มีรถโชว์แล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวรถทดลองขับของเรานะครับ ใครที่อยากจะสัมผัสเร็วแรงทะลุนรกก็ มาสัมผัสได้นะครับ กับ รถทดสอบนะ รถทดสอบนะครับ ตัวนี้นะ สีใหม่เอลฟอร์เอบูทเอบูท 2.2 MAXFORCE นะครับ ตัวนี้เร็วขึ้นนะครับเนาะ163 แรงม้านะครับ แล้วก็เร็วขึ้นนะตัวนี้ 56 ถึง 56%นะครับ ตัวนี้นะ การออกตัวนะครับนะได้ยินเสียงไหมเสียงจะดังๆนิดนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนเทพารักษ์เลยนะครับ มาง่ายครับ มาง่ายมาง่าย เร็วแรงแล้วก็ ออกตัวไวนะครับ ตัวนี้นะใครที่อยากได้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เร็ว แรงประหยัดน้ำมันนะครับ เร็วแรงประหยัดน้ำมันนะครับนะตัวนี้นะครับ กับเครื่องยนต์ 2.2 MAXFORCE นะครับใครที่สนใจก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะครับ ก็ สามารถจองออนไลน์ได้นะครับ ขั้นต่ำ1,000 บาทนะครับ เงินจองคือเงินดาวน์ของคุณนะครับ จองเท่าไหร่หักเงินดาวน์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะ สังเกตว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือ ปกติเนี่ยเกรด Z ก็จะมีตัวหนังสือ Z อย่างเดียวนะครับ เป็น 2.2 MAXFORCE เนี่ยตัวใหม่ก็จะมีโลโก้ตัวนี้ขึ้นมานะ แต่ถ้าเป็นตัว 1.9 จะไม่มีนะครับ เป็นตัว Z อย่างเดียวจะไม่มี 2.2 นะ แต่ถามว่าเครื่องยนต์ 1.9 ก็ ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับที่อยากได้ก็ยังพอมีนะครับ ยังพอมีอาจจะไม่ตรงสี ไม่ตรงรุ่นที่ต้องการนะครับ แต่บอกว่าส่วนลดมีเยอะกว่านะครับ <laughs> แต่ถ้าใครอยากได้ความใหม่ ก็ต้อง เป็น 2.2 MAXFORCE นะครับนะ แบบนี้เลยอ่ะ เราไปดูรอบๆกัน บอกเลยว่าตรงนี้เปลี่ยนแปลงก็คือ เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์เนี่ยนะครับเนาะภายนอกภายในเหมือน 1.9 ครับ ปกติเลยนะครับนะ ใครที่อยากได้ 1.9 อยู่ก็ยังมีรถนะครับ ยังมีรถนะก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ข้อดี 1.9 คือ 1 การจดภาษีนะจดทะเบียนก็ถูกกว่านะครับเนาะถูกกว่านะครับเสียภาษีรายปีถูกกว่า นะก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ก็ ออกแบบมา ให้ เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับนะ663แรงม้านะครับแล้วก็ ออกตัวเร็วขึ้นนะครับ 56% แล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 10% นะครับ แต่ว่าค่าจ่ายภาษีนี่ก็รายปีก็แพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับถ้ารับได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะเราต้องการความแรงใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับจุดนี้ได้นะครับเนาะ โอเค โดยรวมแล้วดูดีมีเสน่ห์นะครับภายนอกภายในเหมือนกับ รุ่นเดิม 1.9 นะครับเปลี่ยนเป็นเครื่อง 2.2 นะอย่างที่กล่าวไปนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ 2.2 ไปขับก็สามารถทดลองขับได้แล้ววันนี้นะครับที่อีซูซุพระนครสาขาเทพารักษ์นะครับหรือติดต่อมาที่ผมนะครับเซลล์พลพระนครนะครับโทรได้ที่เบอร์ 0958984892 นะครับหรือสามารถจองออนไลน์ได้นะครับขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทนะครับเน้นย้ำนะ เงินจองนะครับเป็นเงินดาวน์นะครับโอนจองเท่าไหร่หักเงินดาวน์เท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะบอกเลยว่าใครที่อยากจะซื้อรถอยากจะไปมอเตอร์โชว์ไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องไปเดินให้เมื่อยตุ้ม หรืออยากไปชมนวัตกรรมใหม่ๆก็เชิญได้ครับนะแต่ถ้าอยากได้โปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับเจอกับผมได้นะครับที่มอเตอร์โชว์วันที่1นะถ้าอยากไปเที่ยวชมนะเดี๋ยวผมพาทัวร์นะครับนะก็โชว์นวัตกรรมใหม่ๆแต่ถ้าอยากให้แคมเปญนะแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับไม่ต้องไปเดิน ให้มัน เมื่อยขานะครับวันนั้นผมต้องฟิตร่างกายนะครับเพราะว่าเราจะอยู่กัน ยาวทีเดียวไปตั้งแต่เช้านะครับเลิกมา4 ทุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันนะครับนะใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับที่เพจอีซูซุเซพลพระนครนะครับหรือทักเข้าไปที่ ต๊อกต๊อกก็ได้นะครับหรือจะทักไปที่ บ้านเขียวนะ 0958984892 นะครับเบอร์นี้นะครับนะ โอเคนะฮะ สนใจ จอง 1,000 บาทครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ